สวัสดีครับแดดฟรีน้ำฟรีครับวันนี้ก็พามาชมการติดตั้ง ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับขนาด 5.5 แรงม้าท่อออก3นิ้วนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อขนาดหน้า6นะครับท่อออก3นิ้ว วันนี้หย่อนลงไปที่5ท่อนครึ่งนะครับ ประมาณ22เมตร ตอนนี้เวลา 12:30 น.นะครับ อ๋อ 13:50 บ่ายโมง50 นาที พิกัดวันนี้ก็ตำบลโพทะเลอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ติดกับวัดคลองละมาน ตรงแยกหนองลีเนี่ยครับ เป็นบ่อขนาด 7.5 แรงม้านะครับ ลูกค้าก็ทำนาอยู่ประมาณ 66 ไร่นะครับทำนา 66 ไร่นะครับ ก็ค่าน้ำมัน คราวนึงก็ แสนกว่านะครับก็ สู้ค่าน้ำมันวิทน้ำไม่ไหวนะครับ ก็เลยสนใจระบบโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้ก็ให้เรามาติดตั้ง นะครับโซลาร์เซลล์ให้ นะครับ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ18แผงนะครับ ปั๊มขนาด 7.5 แรงม้าโครงสร้างก็เป็นเสาปูนนะ5เสหน้า5แปหน้า3นะครับโครงสร้างเหล็ก เสาปูนนะครับ เท ก้นหลุมให้เรียบร้อยนะครับ เก็บสายลงกาวลงดินให้เรียบร้อยนะครับมาดูกล่องอินเวอร์เตอร์เรา ก็เป็น อินเวอร์เตอร์ขนาด 7.5 กิโลวัตต์นะครับ10แรงนะครับใช้กับปั๊ม 7.5 แรงนะครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่ที่ 49 เฮิรตซ์นะครับ max สูงสุดตั้งไว้ที่ 55 เฮิรตซ์ แผงไฟมาอยู่ที่ 715 โวลต์นะครับปั๊มเอาไปทำงานอยู่ 360 โวลต์ ยังไม่เต็มที่นะครับเต็มที่ 380 กินกระแสอยู่ที่ 13.5 แอมป์นะครับ รอบก็ 2,900 นะครับ มีเบรกเกอร์นะครับ เซิร์ชกันฟ้าเบรกเกอร์ DC terminal มีคันเอาหลังเต่าไว้ใช้กับไดปั่นไฟนะครับ เวลาต้องการเร่งน้ำในเวลากลางคืนแล้วก็เอาไดปั่นไฟมาช่วยได้หรือว่า มีไฟฟ้า3เฟสก็เอามาใช้ร่วมได้นะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาปรึกษา ก่อนได้นะครับ ว่ามีพื้นที่กี่ไร่จะใช้ submerse ขนาดกี่แรง เหมาะกับพื้นที่ตัวเองหรือเปล่านะครับถ้าก่อน ก็โทรมาคุยมาปรึกษาก่อนได้นะครับ 0843858365 ครับ แดดฟรีน้ำฟรีครับ ขอบคุณครับ